อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนเพจ Facebook ของเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ สวัสดี เอฟ ซี ของช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ด้วยครับผมเนาะ วันนี้พวกเราก็ยังอยู่ที่โรงงาน หรือที่รับซื้อไม้เราเช่นเคยครับ นะวันนี้ก็มีไม้มา ช่วง อ่า ก่อนเที่ยงครับมา สองสามคันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าบรรยากาศ ฝนทิ้งช่วงให้สองสามวัน อ่า ทีมตัดไม้ก็พอมีโอกาสได้ลงไปเอาไม้ได้กันนะ ที่จริงฝนตกก็ตัดได้ครับ แต่ว่าเอาขึ้นมาไม่ได้ครับ เพราะว่าลงไปเอาไม้ไม่ได้ครับ ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วเนาะ ว้าคันแล้วครับมาแล้วครับคันนี้ สุดจัดเลยครับคันนี้ครับ อ่าไปแต่เสียงครับผม แรงไม่ค่อยมีครับมีแต่เสียงครับ ไปใหญ่แท้เลยฮะ เล่นของใหญ่แล้ววะ
ว่าไม่ถึงสิบห้านิ้วเนาะ
ไปเถอะวะ
ไม่ถึงสวัสดิ์แล้ว
ตรงนี้เราไปได้แต่ที่ใหม่นะที่เก่าไปไม่ได้หรอกที่เก่าเอาแปดนิ้วเอง มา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 
ไม่ได้รองปีนรองสตาร์ทตัดใช่ไหม
ใช่ไหม มาดูครับว่าติดไหมติดจริงไหม
นี่นะขนาดตูนกล้อง
พอ เอามาลองดูครับผู้จัดการบอกว่าเปลี่ยนกรองกับตัวเดิมแล้ว
เที่ยววันนี้ เที่ยวเดียวอีก
รู้จะเอารถไถ
ตอนผมมามันเป็นอย่างนี้ครับมันไม่ติดเลยครับผม
ตอนน้ำเปียกตอนน้ำเปียกมาอยู่ติดดีนะ
เออ
ตอนน้ำเปียกอยู่เอาแล้วถ่ายคลิปเอาเลยเลย
ก็จานเอาเวลา
ตายแล้ว
เปียกมาอยู่เนาะ
ตายแล้วจริงไม่จริง
อยู่เอาเลย
ไม่จริงไม่จริงครับ โอ้ครับตายแล้วทำเครื่องใหม่ ต้องมีน้ำมันเบนซินมาด้วยครับเสียค่าเบนซินด้วย เบนซินนี่คือต้องจะต้องคนขับเองครับหามาเองนะครับ ทางทางเราไปหาให้ อ้าวเอาเอาแล้ว ทำไมสิต้องดึงนั้นด้วยนะ โอ้
อะไรดี
แดงมันจะไปก่อนนะเนี่ย
เปียกถ่ายคลิปปุ๊บอาการอย่างนี้เลย
นี่เขาเที่ยวเดียวนะ
ครับว่าผมถ่ายไม้เอารถไถถ่ายไม้ก็ไกลอยู่ครับ เอายากแล้วทีนี้
ทำไมมันเข้าไม่ได้
ครับอันนี้ผมเอารถไถถ่ายเอาเลยนี่
พรุ่งนี้ตัดไหมล่ะ ตัดได้พรุ่งนี้
ตัดทุกวันแล้ว
นี่ครับวันนี้ไม้เรามาเร็วหน่อยเนาะ ก็ได้ขึ้นเลยครับมาแล้วก็ได้ขึ้นเลยก็ถือว่า ก็จะ โชคดีหน่อยคือได้ขึ้นเลยเนาะ มาแล้วก็ขึ้นแล้วมีรถจอดรออย่างนี้ก็ จะง่ายต่อการทำงานของพวกเราครับ
เอาแบบนิ่มๆนะ เอาแบบนิ่มๆ
ลงไปแล้ว
อ้าวอ้าว เห็นกล้องไม่ได้แล้วครับทำผิดทำถูกแล้วผม อือหืออือหือ ต้องระวังครับเพราะว่าท่อนใหญ่เหลือเกินเนาะ ตกใส่หัวกันนี่ จบเลยนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวไปอยู่ในข้างล่างได้ไงอันตราย นี่ครับ พี่น้องพวกเราหรือว่าชุมชนพวกเราก็จะใช้รถแบบนี้ครับผมเป็นใช้รถเครื่องคูโบต้าครับ เครื่องไถนาแต่ก่อนครับเนาะเป็นเครื่องคูโบต้าแล้วก็เอาคัสซีเก่าของรถเก่าครับมา มาทำเป็นอีแตนซิ่งครับเนาะนี่ฮะเป็นรถอีแท็ก หรือที่เราพวกเราก็เรียกรถอีแตนเนาะอีแตนน้อย อีแตนแบบรถปิกอัพครับอ่าขับดีครับผมขับดีขับคล่องขับสบายเนี่ย ดูสิครับผมเนาะ แล้วก็เวลาขึ้น เวลาขึ้นของมาหรือขึ้นไม้มาก็จะสะดวกครับอ่าขึ้นไม้มาก็เปิดข้างออกเงี้ยขึ้นได้เลยครับขึ้นข้างได้ แล้วก็ตอนเอาลงก็สะดวกพวกเราอีกครับผมเนาะ สะดวกรถคีบครับเพราะว่าเวลาเราวางไม้ครับเราจะวางขวางอย่างนี้ครับผมถ้าเป็นปิกอัพก็จะวางขวางมาอย่างนี้มันจะคีบลำบากครับอย่างนี้คีบง่ายกว่าไม่ติดไม่ต้องกลัวเรื่องของจะไปโดนอ่าแผงข้างรถปิกอัพเขาครับเนาะ อย่างนี้สบายครับผม กันหนึ่งสองตันก็ได้ละพันกว่าบาทครับมา พันกว่าบาทก็พออยู่ได้ครับต่อวันเพราะว่าวิ่งใกล้ๆครับเนาะ แต่ก่อนนี่ไปขายไกลครับไปขายโรงสับครับพี่น้อง ถ้าออกตอนนี้ครับมาถึงเย็นครับถึงจะได้กลับบ้าน
เติมน้ำมันสองร้อยไป
เติมน้ำมันสองร้อยไปกลับครับไม่เหลือขาดทุนอีก ราคาก็เท่ากันเนาะ อันนี้เรา ซื้อราคาแพงด้วย อ่าซื้อราคานี้นี่ สบายครับคนคนตัดได้ยิ้มเลย ตอนนี้ลูกค้าเราเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับอ่า
รถรถเดี๋ยวนี้ตอนตอนเย็นมันรถมันเข้าเยอะ
ที่ไหน
ที่นี่แหละ
ตอนไหน
รถมันเริ่มเข้ามาเยอะแล้ว
เออ ก็นี้
เขาเริ่มรู้กันแล้ว
เราห่างเหินจากการ รับซื้อนานนะครับลูกค้าก็หายหมดเนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมา เริ่มขยับมาครับก็น่าจะ วันละยี่สิบตันสามสิบตันน่าจะได้ครับแต่ว่า ช่วงหน้าแล้งน่าจะเยอะกว่านี้ครับหน้าแล้งน่าจะได้ถึงวันละหลายสิบตันครับ แล้วก็จะพยายามซ่อมบำรุงครับเนาะ ซ่อมบำรุงรถคีบของเราแล้วก็ค่อยๆขยับเรื่องของการซ่อมซ่อมบำรุงครับตัวไหนเสียตรงไหนที่มีปัญหาก็ค่อยเปลี่ยนค่อยดูแลกันไปครับนะ แล้วถ้ารถคีบเนี่ย ถ้าเอาตัวใหญ่ตัวสองร้อยตัวร้อยยี่มานี่มันจะเปลืองน้ำมันครับเนาะมันจะไม่คุ้มครับ เพราะว่ากำไรของการซื้อเราซื้อแพงแล้ว เราไม่ได้ขายแพงมากครับเราซื้อแพง พอเราซื้ออยากให้ชุมชนแถวนี้หรือคนที่ตัดเนี่ยมีกำลังใจหน่อยเนาะ อ่าได้เหลือมั่งครับ ถ้าเราจะกดราคาต่ำกว่านี้ห้าสิบบาทก็มาครับผม เราเอารถตันกันห้าสิบบาทก็มาครับยังไม่มาเหมือนเดิม ไม่ไปหรอกครับเพราะว่าที่อื่นไกลเนาะที่ขายไกล แต่เราให้ราคาเต็มที่ครับเพื่อที่จะให้เขาได้มีกำลังใจในการตัดครับนะฮะ วันหนึ่งวันหนึ่งก็ ถ้ามีคนตัดนี่ได้หลายเที่ยวอยู่ครับแต่ว่า ทีมงานก็เหนื่อยเนาะเอาวันละเที่ยวกันเอาวันละเที่ยวกันครับผม
ต้องรอแบบว่า หน้าแล้งอะไม้เยอะ
เออ
ยิ่งหน้า
หน้าฝนก็ถือว่าลำบากได้ไม้ก็ถือว่าดีแล้วครับ ที่ได้ไม้มาตัดก็ถือว่าดีแล้วหรือหรือว่าได้ไม้มาแต่ละวันก็ถือว่าดีแล้วครับเพราะว่า หน้าฝนนี้เป็นไปได้ยากมากครับที่จะมีไม้ มาขายอย่างนี้ครับผมเนาะ เนี่ย รถคีบของเราก็ค่อยซ่อมบำรุงไปเรื่อยๆครับ ค่อยแก้ไขค่อย หาจุดบอดหาจุดเสียไปเรื่อยๆ ใช้ไม่ได้แล้วพี่น้องต้องถอดออกมาคืนนะครับตัวนี้ครับเนี่ย ที่ว่าเอาเข้าไปแล้วใช้ได้แป๊บเดียวครับ เสียเวลาถอดมาคืนเหมือนเดิมเนี่ยฮะ ใส่ตัวเดิมเข้าไปแล้วครับ ของของมันเนาะ ก็ต้องใช้ของของมันแหละครับถึงจะดี ก็ไม่เป็นไรครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสั่งอะไรมาแล้ว ผู้จัดการหุบไม่ค่อยอยู่แล้ว
เฮ้ย
หุบไม่ค่อยอยู่แล้วเนาะ
โทรศัพท์กิมเลย
อ่ะเรามาดูตรงนี้ครับ ดูใกล้ๆครับ ระวังฟันเฉาะอย่างเดียวอย่างอื่นไม่กลัว โอ้เนี่ย ตื่นเต้นหรือเปล่า อ่ะ พวกเราได้เห็นกันชัดๆครับเห็นกันจะๆครับ นี่ฮะด้านบนครับผม ระวังระวังระวังออกแน่ออกแน่ นี่ฮะ คนคีบต้องนิ่งหน่อยครับผมเนาะ ต้องมีทักษะหน่อยต้องคีบต้องนิ่งครับผม บาย ไป วันนี้น่าจะเต็มรถเร็วครับผมเนาะ ไม้ตามเมื่อกี้สวยเนาะ เสมอรึบเลย อะไรฮะ เจ๋วเลยครับผม
ปีจางเกินเลยนี่
ฮะ
ปีจางเกินเลย
<laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับโชว์โชว์ครับผมเนาะ เนี่ยให้ดูฝีมือกันชัดๆทักษะในการคีบไม้ นี่ครับผมเนาะ ไม่ธรรมดาครับ คนไม่ธรรมดาอยู่แล้วฝีมือ ไปข้างล่างไง ข้างล่างข้างล่าง อ่าลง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 แจ๋วแจ๋วแจ๋วหันเลยบ้างสิหันเลยบ้าง เออเออนี่แหละ เข้าได้ไหมอ่ะ ได้เลยว่ะได้ปล่อย อันนี้กินนึงมันมันชนแล้ว อ่ะปล่อยเลย นี่ฮะ
ไป
ปล่อยเลย ปล่อยปล่อย
ถามเนี้ย
มันจะพังรถนะ
ปูนี่ก่อนไหม ปูก่อนแล้วค่อย
เออปูไว้ปูไว้ปูไว้
เอาไง
เขาคีบยาก อ่ะ อีกเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยสูงเลย เออ มันตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย
ไปแล้วอะเราจะหมุน
บอกอ๋อ ผมกลัวเหมือนกันครับ บอกให้ทำที่ยืนสูงจะไม่ต้องเงย เดี๋ยวเสร็จนี่เอามาเด้อ ตักขี้วัวมาเลย ใส่สองสามตักก็ได้ขึ้นแล้วครับ กว่ารถจะมาครับเราน่าจะขึ้นที่สูงได้ครับ มีน้ำมันรั่วออกจากปั๊มนะครับเนาะ เดี๋ยวเราสั่งอะไหล่ไปแล้วครับ รออะไหล่มาครับพี่น้อง ว้า อ่าอ่าอ่าเหลืออีกสักสองคีบก็จบแล้วครับ แจ๋วแจ๋ว หนักครับผมเนี่ยโอ้โห คลิปนี้ไม่ต่ำกว่าสองร้อยกว่ากิโลครับ โอ้โหสบายสบายมากเลยครับผมเนาะ สบายมากเลยครับ อ่ะเห็นแล้วตัวคีบใหญ่ ก็คีบเอาใหญ่ครับเนาะสงสารรถครับผมเนาะสงสารเจ้ากาโต้ครับ อ่าเบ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 า ไป อ่าแจ๋วครับผม คลิปสุดท้ายแล้วครับ ฮะ
เราดูคลิปอยู่ติดตามแล้ว
เออเพิ่งติดตาม
ติดตามนานแล้ว
ห่วย
ตอนลงแรกๆนู่นแหละ ดูทุกวันแหละ
ฮะ
ดูทุกวันแหละ
เออต้องดูต้องดู นี่โชว์ครับโชว์ครับ อาฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับอ่า กับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่ที่ อ่าลานไม้ของพวกเราครับกับไม้เบญจพรรณครับผมกับเจ้ากาโต้ห้าสิบครับ อ่า คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ